ทุกคนจากคลิปที่แล้วทุกคนจำได้ไหม จากในแอปเอซ่าเนี่ย แอปเนี้ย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  อือผมคุณน่าจะรู้นะผมไปเจออะไรมา ที่โคตรซกมกเลยเราเลยเราเลยไม่ใช่ซกมกเลยผมใจหายใจคว่ำเลย จำผู้หญิงคนนั้นได้อยู่ไหมด้วยตัวนี้ เอาแบบไม่ให้เห็นตัวผมเลย ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกนะผมเจอคน คนนอกประเทศนะมันก็มาดูเลย มาจะเจอใคร โหทุกคนเจออย่างไรไม่รู้ใจหายหมดเลย
กูจะเปลี่ยนรูป นางชื่ออะไรเหรอ
ชื่อหยองครับ
ชื่อหยองเหรอ
ครับ
หยองอะไรหยองหยองเหรอ ไลค์พี่หน่อยไลค์พี่หน่อย
หืม
ไลค์พี่หน่อย
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ
บาย
บาย นี่แหละเรื่องราวดีๆ
Cái này à, tôi cũng anh xin là.
เฮ้ยทุกคน แหม ทุกคนที่เจอมานี่ น่ากลัวมากเว้นอันผู้ชายที่ขอไลค์อะ ไม่เป็นไรมามาดูกันต่อเลย สิบ สิง
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ นอนไปนอนไปนอนไป
นอนฮะ
สเต็ปแรกอ้าว
สวัสดี
ไปบวชมาเหรอคะสวัสดีค่ะคุณเนน
เฮ้ย มาที่เนน
เนนเหรอที่ไม่แต่ไม่ใช่นะ สบายไหมคะ
สบาย
เขาน่าจะ อยากกินอะไรบอกมา
ไม่อยากกินอะไรไม่หิว
อ๋อไม่หิว
อืม
ถ้าหิวบอกเดี๋ยวไปหาเด็กมาให้กิน
โอ้โห
เป็นอะไร
เออ
เล่น Free Fire ไหม
เล่น
ชื่ออะไร
หลวงยู่อะไรไม่รู้แล้วลืมเลขแล้ว
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่
แน่ใจ
ไป เนี่ย
ไอ้ยะเจอผู้หญิงวะ แล้วกดไปดูตรงไหนนะ การยกนิ้วถูกให้ถูกใจ มาทุกคนอีกตาเดียวนะ ใจคว่ำหมดเลย ขอบคุณเอซ่าที่ออกให้ ครับตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละไม่ได้เจอคนอะไรนะ ก็เจอผู้หญิงคนเดียว โอเค บ๊ายบาย